นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องการจัดลำดับงานนะครับ การจัดลำดับงาน ก็จากที่เราเรียนมาแล้วก็หาทำเลที่ตั้งนะครับพอหาทำเลที่ตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปจัดผังถูกไหม ว่าจะเอาอะไรติดกับอะไรนะพอจัดผังเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่าต้องทำอะไรต่อครับ เอางานไปลงในแต่ละงานถูกไหมเพราะบางทีเราบอกว่าใกล้กันเนี่ยมันมีอย่างคราวที่แล้วเนี่ยก็เป็นได้ ค่าขนส่งถูกหน่อย ถ้าไกลกันก็แพงหน่อย แต่ถ้าเป็นยังไงครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ก็อาจจะบอกว่า A ส่งมา B ส่งมา C จะง่าย แต่นี่อาจจะไม่ใช่นะครับ ตัวอย่างเช่น เรามีกิจกรรมในการทำนะครับ หรือว่าผังหรือว่าตัวกระบวนการผลิต A B C D E นะครับ F G แต่ G มันต้องมีอะไรก่อน F ถูกไหมเช่น เราจะประกอบล้อ เราต้องประกอบอะไรก่อนครับ ดิสเบรกก่อนผ้าเบรกก่อน แล้วค่อยใส่ล้อ ถูกไหม จะใส่ฝากระโปรงได้ต้องใส่อะไรก่อนครับ ใส่เครื่องก่อนถูกไหม นะครับฉะนั้นตัวสุดท้ายเราเป็นอะไรครับ G ถูกไหมก่อน G ไปเป็นไหนครับ F ถูกไหม นี่ ก็ผ่านขั้นตอนจุดนี้ไปแล้วถูกไหม แล้วก่อน F เป็นอะไรครับผม โหก่อน F ไล่หลายตัวเลยอะไรครับ C D E นะแต่ผมเขียน C แล้วก็ เอา D ไว้ล่างแล้วกันนะ แล้วก็ E ไว้ตรงกลาง เพราะอะไร เพราะ E ตัวนี้เป็นไงครับ ดูแล้ว E มีตัวต่ออีกเยอะแน่เลยถูกไหม E ต้องผ่านอะไรก่อนครับ E ต้องก่อน E ต้องเป็นอะไรครับ เอาไป F ก่อนแล้วกันนะเอาไปเมื่อกี้ก่อน ทุกตัว3ตัวนี้ต้องวิ่งมา F ถูกไหม ก่อน E E ต้องผ่านอะไรครับ A B แล้วก็ D ถูกไหมA B แต่ D มีแล้วถูกไหม ทุกตัว3ตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาอะไรครับ หา E ถูกไหม แล้วก่อน D เป็นอะไรครับ ก่อน D เป็น B ก็คือ B วิ่งไปหา D นั่นเองนะครับ ก่อน C เป็นอะไรครับ ก่อน C เป็น A วิ่งไป ก่อน B B อะไรก่อน B ก็คือ A ก่อน A ไม่มีโบเห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าระยะในการทำกิจกรรมพวกนี้นะครับ ก็คือเวลา B B ไป A ไป B เนี่ยย้อนไปนะคิดอย่างเงี้ย A ไป B เห็นไหมต้องทำก่อนนะ A ไป B เท่าไหร่ครับ5แล้วอะไรต่อ B A ไป A ไป C เท่าไหร่ครับ A ไป C 4ถูกไหม แล้วอะไรครับ B ไป D เท่าไหร่ B ไป D 10เลยนะ B ไป D 10 แล้วมีอะไรครับ A ไป E 8 B ไป D เอ้ย D ไปไอ้ B ไป E อีก 8 D ไป E อีก 8 เห็นไหมนี่ C ไป F เท่าไหร่ครับ C ไป F 3 D ไป F เท่าไหร่ครับ D ไป F อีก 3 E ไป F อีก 3 เห็นไหม แล้ว G ไป F ไป G เท่าไหร่ครับ F ไป G 5 เห็นไหม ทีนี้ก็ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เอาคิดง่ายๆนะ จริงๆมันต้องคิดละเอียดว่า โอ้โห A B 6 แล้วก็ต้องผ่านไปเท่าไหร่ เอาคิดถอยหลังนี้แล้วกันนะ จาก F ไป G เนี่ย ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 5 ถูกไหม 5 ง่ายๆเลยเนาะ ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า ทีนี้เราก็ดูมีกี่เส้นเอาคิดง่ายๆก่อน ก่อนจะมา F จะมีกี่เส้น มีเส้นนี้ก่อน เส้นนี้รวมกันได้เท่าไหร่ครับ 7ถ้ามาเลยๆฟุบ7แล้วบวกอะไรครับ บวกอีก5จบได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรครับ F ยังทำไม่ได้ เพราะ F ติดอะไร F ติด E ถูกไหม กับ D ถูกป่ะ มีเส้นไหนอีกที่มาได้อีก ดูซิเป็นเขาเรียกว่าเส้นวิกฤตนะ critical path critical path นะ วิ่งมาทางนี้อีกถูกไหม เส้นนี้มีเท่าไหร่ครับ 11แปลว่า 7 กับ 11 นะครับ ใครต้องรอใคร 7 รอ 11 หรือ 11 รอ 7 นี่เป็นไงครับ เพราะฉะนั้น ตัว 11 ถูกไหม ต้องเป็นตัวหลัก เพราะอะไรครับ 7 ต้องรอ 11 แล้ว อ่ะ มีเส้นไหนอีก ชึบ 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 5 บวก 8 บวก 3 เป็นเท่าไหร่ครับ 10 เท่าไหร่ 16เส้นล่างนี้ เริ่มเป็นใหญ่แล้ว คนต้องมารอแล้ว เป็นเท่าไหร่ครับ 16จบยัง ก็คนทุกคนก็ต้องมารอเส้นล่างก่อนจะมาประกบอีกถูกไหม มีอะไรครับ มีเส้นอื่นอีกไหมที่มันนานกว่านี้ เส้นนี้มา 5 เส้นนี้มา 10เป็น 15 แล้วนะ บวก 8 เป็น 23 23 ต้องมาอีก 3 เป็น 26 เว้ย เส้นไหน 26 คือเส้นอะไรครับ A B อะไรครับ D E F นี่เส้นนี้เท่ากับ 26 เส้นนี้เริ่มมีเยอะสุดแล้วนะ มีเส้นอื่นอีกไหม 5บวกเท่าไหร่ครับ บวก10มีเส้นสุดท้ายแล้วเส้นนี้ เป็น15เป็น18เพราะฉะนั้นเส้นที่ยาวที่สุดคือ เส้นนี้นะครับ5บวก10เป็น15นี่เป็น23นี่เป็น26ถูกไหมและสุดท้ายบวกอันที่ F ไป G อีก5เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้เท่าไหร่ครับ31เพราะฉะนั้นเวลาอันนี้คือ31นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับทันไหม31นะรอบนี้นะครับ31เพราะอะไรครับเพราะว่าเราต้องรอเส้นวิกฤตคือเส้นไหนที่นานที่สุดนะครับเส้นไหน เอ้ยเส้นนี้เลยนี่ เราต้องรอเส้นนี้ เส้นนี้เส้นวิกฤตนะครับก็เลยต้องรอเส้นนี้นะครับเพราะนั้นยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอเส้นนี้นะครับเส้นนี้นานที่สุดนะครับแล้วก็บวกกับเส้นนี้อีกก็จะได้31นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอย่างง่ายคิดง่ายๆนะครับมีอีกหลายวิธีนะครับอาจจะคิดได้น้อยกว่านี้สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับแต่นี่คือการเกริ่นวิธีการเบื้องต้นวิธีเดียวนะครับก็เป็นหนึ่งในข้อสอบนะครับข้อสอบมี5ข้อนะครับให้เลือกทำ4ข้อนะครับข้อนี้ก็ถือเป็นข้อง่ายนะครับถือว่าเป็นข้อเก็บคะแนนเก็บแต้มแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ